วันพันช์แมนตอนที่148 ในตอนนี้ทั้งตอนยังคงเป็นการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านกันอีกเช่นเคย แถมในตอนสุดท้ายยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้เหล่าฮีโร่ต้องตกกระจายอีกด้วย เหตุการณ์จะดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหน เราไปรับชมรับฟังกันได้เลย เหตุการณ์จะต่อจากตอนที่แล้ว แบงและกาโร่อดีตอาจารย์และลูกศิษย์ได้มาประจันหน้ากันอีกครั้ง แบงได้ทักทายอดีตลูกศิษย์ไปว่า ในตอนนี้ช่างน่าเวทนายิ่งนัก นายสูญเสียแม้กระทั่งการพูดการจาไปด้วยงั้นหรือ นายเข้าใจความหมายของการกลายเป็นมนุษย์ประหลาดหรือเปล่า ฉันจะไม่ปล่อยให้ฮีโร่คนอื่นจัดการกับนาย เพราะฉันจะเป็นคนจัดการกับนายด้วยมือคู่นี้เอง แบงได้ถอดเสื้อแล้วตั้งท่าเตรียมต่อสู้ เอาละฉันจะทำให้นายรู้สึกตัวเดี๋ยวนี้ นี่เป็นครั้งสุดท้าย ฉันจะใช้ทุกอย่างที่มี เข้ามาได้เลยกาโร่ หลังจากสิ้นเสียงของแบงกาโร่ก็เข้าโจมตีแบงในทันที และในตอนนี้แบงก็ค่อนข้างตกใจที่กาโร่มีปากโผล่ออกมา เพราะก่อนหน้านี้กาโร่ไม่มีปาก แบงเลยคิดว่ากาโร่พูดไม่ได้ แบงและกาโร่ได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือด ต่างคนต่างงัดไม้เด็ดของตัวเองออกมา ใช้เทคนิคและประสบการณ์ที่ผ่านมาในการต่อสู้ครั้งนี้ กาโร่ได้โอกาสต่อยไปที่หน้าของแบง แต่แบงก็สามารถปัดการโจมตีของกาโร่ได้อย่างไม่ยากเย็น แบงโจมตีสวนกลับกาโร่ กาโร่เองก็สามารถปัดการโจมตีของแบงได้เหมือนกัน การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป ทั้งสองฝ่ายผลัดกันลุกผลัดกันรับแบบไม่มีใครยอมใคร เรียกได้ว่าเทคนิคของทั้งคู่นั้นค่อนข้างสูสี ทำให้บอมรู้สึกตกใจที่กาโร่สามารถต่อกรกับแบงได้อย่างสูสีในตอนที่แบงเอาจริง บอมก็เลยสงสัยว่าพลังของกาโร่อาจจะกำลังเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันแบงได้คิดวิเคราะห์สถานการณ์ ลมหายใจที่กำลังพัฒนา เทคนิคที่ดึงออกมาจากขีดจำกัดของร่างกายแบบนั้น อย่าบอกนะว่ากาโร่เชี่ยวชาญเทคนิคนั้นได้เพียงแค่มองแบบผ่านๆเท่านั้น แบงที่รู้ว่ากาโร่พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เขาจึงจำเป็นต้องจบการต่อสู้นี้ให้เร็วที่สุด ไม่งั้นฝ่ายที่เสียเปรียบจะเป็นตัวเขาเอง แบงได้เตะกาโร่จนกระเด็นไปไกล จากนั้นก็วิ่งไปดักหน้าด้วยความเร็ว และต่อยกาโร่จนกระเด็นขึ้นฟ้า แบงไม่ปล่อยให้กาโร่มีเวลาพัก กระโดดตามไปหวังจะทุบกาโร่ลงมากระแทกกับพื้น แต่ทว่ากาโร่สามารถปัดป้องการโจมตีของแบงได้ แบงก็ถึงกับตกใจว่ามันเป็นไปได้ไง กาโร่ได้ใช้เท้าทั้งสองข้างล็อกคอแบงเอาไว้ จากนั้นก็หมุนติ้วติ้วนำตัวแบงดิ่งพสุธาด้วยความเร็วและความแรง ส่วนหัวของแบงกระแทกกับพื้นอย่างจังทำให้บอมตกใจและเป็นห่วงแบงเป็นอย่างมาก แต่แบงก็ยังไม่ตายแถมยังลุกขึ้นยืนได้อย่างสวยงาม นี่แหละที่เขาว่ากันว่าคนแก่ตายยาก แต่ยังไงก็ตามแบงก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยจากการโจมตีครั้งนี้ ส่วนกาโร่ที่เห็นว่าแบงไม่เป็นอะไรมากและยังสู้ไหว กาโร่ก็เลยทำท่าคำรามเพื่อข่มขวัญ ตัดมาที่การต่อสู้อันดุเดือดของเหล่าฮีโร่และผู้บริหารของสมาคมมนุษย์ประหลาด ประมุขหน้าปลวกกำลังปล่อยหมัดอันน่าสะพรึงกลัวของมันใส่อะตอมิกซามูไรและนิจิริน อีไอและหนวดสปริงที่เห็นท่าไม่ดีเลยจะเข้าไปช่วย ทันใดนั้นอามาฮาเลหนึ่งในปรมาจารย์นักดาบได้เข้ามาถีบอีไอและอะตอมิกออกไป พร้อมกับบอกให้อะตอมิกแก้แค้นให้กับซันไบส่วนนิจิรินได้ใช้ปลอกดาบดันตัวของหนวดสปริงออกไป และแล้วหมัดอันทรงพลังที่เต็มไปด้วยกรดของประมุขหน้าปลวกก็ลงถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ประมุขหน้าปลวกเอามือออกไปก็พบร่างของอามาฮาเลที่ถูกกรดละลายเหลือแต่กระดูก อีไอที่เห็นแบบนั้นก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก ส่วนอะตอมิกตอนนี้โกรธจนเลือดขึ้นหน้า ประมุขหน้าปลวกตอนนี้กำลังหัวเราะชอบใจ มันได้ดูดกินร่างของอามาฮาเลอย่างอร็ดอร่อย แบ็กสเปิร์มเดินมาแล้วพูดกับประมุขหน้าปลวกว่า ดูดกลืนสิ่งที่ตัวเองเพิ่งย่อยเนี่ยนะ แกทำบ้าอะไรอยู่ไอ้โง่ ส่วนอะตอมิกและไอได้วิ่งไปดูนิจิริน ซึ่งตอนนี้นิจิรินเหลือเพียงครึ่งตัวเท่านั้น แต่ก็ยังไม่ตาย ก่อนตายนิจิรินได้สั่งเสียกับอะตอมิกว่า ในตอนนี้สภายอดนักดาบเหลือเพียงอะตอมิกคนเดียวเท่านั้น หลังจากพูดจบนิจิรินได้ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างเพื่อเรียกดาบออกมา จากนั้นก็มอบดาบเล่มนั้นให้กับอะตอมิกซามูไร อะตอมิกซามูไรที่เห็นดาบเล่มนั้นก็รู้สึกตกใจไม่น้อย เพราะมันคือดาบในตำนานที่มีชื่อว่า ดาบแห่งดวงอาทิตย์ หนวดสปริงที่รู้ว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบแห่งดวงอาทิตย์ก็ทำให้เขาตกใจไม่แพ้อะตอมิกซามูไร หนวดสปริงได้พูดขึ้นว่า นี่มันดาบลับที่ถูกสร้างขึ้นในทวีปโบราณที่จมลงไปยังใต้มหาสมุทรว่ากันว่าสืบทอดมาหลายชั่วอายุคนในสภานักดาบ อีไอเลยได้ถามไปว่า คุณหนวดสปริงรู้จักมันด้วยหรอ หนวดสปริงตอบว่าเขาเองก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก นิจิรินได้พูดสั่งเสียกับอะตอมิกต่อว่า ในฐานะอาจารย์ข้าได้เห็นการเติบโตของเจ้าด้วยตาของข้าแล้ว ข้าขอฝากสภานักดาบไว้กับเจ้า อะตอมิกก็น้อมรับด้วยความเต็มใจ นิจิรินยังพูดต่ออีกว่า ดาบโบราณนอกจากดาบแห่งดวงอาทิตย์แล้ว ยังมีดาบอีกหนึ่งเล่มนั่นก็คือดาบแห่งจันทรา ว่ากันว่านักรบที่ควงดาบทั้งสองเล่มจะได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่ในฐานะสุดยอดปรมาจารย์นักดาบส่วนหน้าที่และภารกิจอันยาวนานของสภานักดาบก็คือ การนำตำนานที่ว่านี้ให้ก้าวสู่ความเป็นจริง จากนั้นนิจิรินได้สั่งเสียกับหนวดสปริงผู้เป็นลูกศิษย์ และนิจิรินก็ได้จากไปตลอดกาล ตัดมาที่ฝั่งของมนุษย์ประหลาด แบ็กสเปิร์มกำลังดุด่าประมุขหน้าปลวก เรื่องที่มันกำลังอาเจียนสิ่งที่มันกินเข้าไปออกมาอย่างน่าเกลียด แบ็กสเปิร์มยังเตือนหน้าปลวกว่าห้ามกินแบ็กสเปิร์มไม่งั้นแบ็กสเปิร์มจะฆ่าหน้าปลวกทิ้ง แต่หน้าปลวกมันก็ไม่สนอ้วกใส่แบ็กสเปิร์มอย่างสบายใจ แบ็กสเปิร์มตอนนี้โกรธจนเลือดขึ้นหน้า แต่หน้าปลวกก็ยังไม่สนใจแถมยังหัวเราะเยาะเย้ยแบ็กสเปิร์มอย่างสนุกสนาน ทำให้แบ็กสเปิร์มหมดความอดทนและเตรียมพร้อมต่อสู้กับหน้าปลวก ทางด้านของทัตสึมากิและจีนอสตอนนี้ก็เริ่มเอาแบ็กสเปิร์มไม่อยู่ โดนล็อกตัวโดนหักแขนหักขา ส่วนดาร์กชายก็ยังคงดิ้นทุรนทุรายไม่มีใครสนใจ แบ็กสเปิร์มที่ฟิวขาดจากการกระทำของประมุขหน้าปลวกตอนนี้พวกมันจำนวนมากได้ทำการผสานร่างกายเข้าด้วยกันเพื่อเปลี่ยนร่างเป็น Golden sperm ทำให้เกิดมีแสงสว่างวิบวับออกมาจากการรวมร่างทำให้หน้าปลวกงงว่าแบ็กสเปิร์มกำลังทำอะไรหลังจากที่แสงสว่างหายไปในชั่วพริบตาประมุขหน้าปลวกก็โดนอัดชุดใหญ่แบบไม่ทันได้ตั้งตัวหลังจากที่การโจมตีหยุดลงหน้าปลวกก็โจมตีสวนกลับด้วยการพ่นน้ำลายที่เป็นกรดใส่ Golden sperm แต่ก็ทำอะไร Golden sperm ไม่ได้เลยแม้แต่น้อย Golden sperm ต่อยทีเดียวหน้าปลวกถึงกับลูกตาทะลักลงไปกองกับพื้น Golden sperm ที่เกิดจากการรวมร่างของแบ็กสเปิร์มจำนวนมากมายมหาศาลตัวนี้มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากอะตอมิก อีไอและหนวดสปริงต่างก็ตกใจที่เห็นมนุษย์ประหลาดสู้กันเองและเหตุการณ์ของวันพันแมนในตอนที่148ก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้